นี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีความเป็นห่วงเป็นใยนะก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีการหารือเรื่องของการขายตรง และก็การขายสินค้าออนไลน์ด้วยครับแต่ว่าเป็นข่าวอยู่ว่างนี้นะเศร้าแกรนนะโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินี้จัดช่องทางให้ประชาชนสามารถเข้าแจ้งเบาะแสแล้วก็แจ้งความได้รวดเร็วเพื่อที่จะลดความเข้าใจผิดของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ให้ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบนี้แรงกำหนดมาตรการและก็การบังคับใช้กฎหมายรวมถึงให้ความรู้กับประชาชนกันเพราะบางที่นี้คนเดี๋ยวว่าเข้าไปในธุรกิจเขาก็ไม่รู้นะว่าการขายตรงนั้นมันต้องมีอะไรมั่งนะครับ
อืมค่ะ อืมค่ะ
ดังนั้นเพื่อให้ เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาก็เข้าไปดูแลเรื่องนี้กันนะครับนอกจากนี้ยังมีหน่วยงานอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะอย่างกระทรวงสาธารณสุขโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ก็บอกว่าให้แหล่งไปตรวจสอบและก็บังคับใช้กฎหมายไม่ให้นำสินค้าที่ว่าไม่ผ่านการรับรองมาจำหน่ายในระบบของการขายตรงหรือว่าการขายออนไลน์นะครับรวมถึงให้กระทรวงการคลังเข้าไปตรวจสอบและก็กำหนดมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดธุรกิจลักษณะที่เรียกว่าแชร์ลูกโซ่ขึ้นเลยแล้วนะครับผม
อืมค่ะส่วนกรณีที่มีเจ้าหน้าที่รัฐเรียกรับสินบนและทำให้ธุรกิจเหล่านี้ยังคงอยู่นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรื่องนี้ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่ค่ะทางรัฐบาลและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่ได้นิ่งนอนใจและคิดว่าต้องมีการสอบสวนต่อว่าใครทำอะไรพันผือมั่งก็คือทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็จริงจังในเรื่องนี้ค่ะส่วนเรื่องทางคดีหากเข้าค่ายเป็นคดีพิเศษทาง
อืม
ดี เอส ไอ ก็จะเข้ามารับเรื่องทำงานร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจขณะที่เรื่องการรับสวยก็คือได้เรียนกับผบตรไปแล้วให้จัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็ไม่อยากให้มีผู้เสียหายเพิ่มขึ้นอีกนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าไม่อยากให้ธุรกิจเหล่านี้เป็นการลอกลวงชาวบ้านเกิดขึ้นเพราะว่าผู้ที่ได้รับความเสียหายใหญ่คือมันมากกว่าที่คิดไว้นะต้องดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็ได้สั่งการไปหมดทุกฝ่ายแล้วแนะนำว่าผลลัพธ์ที่ได้มา
ครับ
ที่มาแถลงข่าวกับประชาชนนี่แหละจะให้เกิดความสบายใจว่าต่อไปนี้ถ้าทำธุรกิจแบบนี้หรือว่าอะไรเกี่ยวข้องกับการธุรกิจค่ายตรงอะไรนี่แหละก็จะมีข้อมูลผันผือมั่งที่ไม่ให้ถูกลอกค่ะส่วนกรณีที่มีคลิปเสียงหลุดออกมาว่ามีนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องสามารถวิ่งเต้นไม่ให้เรื่องเข้ากรรมาธิการได้ในเรื่องนี้นายวันมูฮัมหมัดนอมะทาประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ได้สั่งการให้ตรวจสอบแล้วด้วยค่ะ
อืม ครับ อืม อืมครับเรื่องของคดีเรื่องของการจัดการบางอย่างก็ต้องทำกันต่อไปนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึงในตอนนี้ก็ต้องมาสร้างภูมิคุ้มกันความรู้ความเข้าใจนะว่าการทำธุรกิจในลักษณะประมาณนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
ปันปรือมั่งเราจะสังเกตปันปรือ ซึ่งจะทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อหรือว่าผู้เทเสียหายจากการเข้าทำธุรกิจนะครับอันนี้ก็ต้องศึกษากันเข้มข้นเลยนะซอกแกรนนะ
ใช่ค่ะ